ครับผู้ชมนะฮะหน้าจอที่คุณผู้ชมกำลังเห็นเนี่ยเป็นหน้าจอที่เป็นระบบ Android นะฮะตรงรุ่น Alphard สามสิบ นะครับแล้วก็เป็นระบบ Android ที่ครอบคลุมการใช้งานหลากหลายเลยนะฮะหน้าจอเป็น คิว แอล อี ดี การทัชสกรีนเนี่ยลื่นมากนะครับเพียงปลายนิ้วสัมผัสเบาๆนะครับก็สามารถที่ทัชสกรีนไหลลื่นแบบนี้เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ย แอปพลิเคชันเนี่ยมีมาให้อย่างหลากหลายนะครับไปดูกันที่ Netflix นะครับกดเข้ามานี่ครับสามารถที่จะเข้ามาล็อกอินใช้งานในส่วนของ Netflix ได้นะครับกดออกมานะครับถ้าจะไปรับชมในส่วนของ ที วีออนไลน์เราก็ไปที่ Look ที วี ได้เลยนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ย นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของ แอปนะครับ Spotify นะครับสามารถเข้ามาใช้งานนะครับฟังเพลงแบบนี้ได้เลยนะฮะไม่ต้องบลูทูธนะครับล็อกอินเข้ามาใช้งานผ่านตัวจอได้เลยแบบนี้นะครับ ไปต่อนะครับกับ YouTube นะครับนี่นะฮะนี่เปิดตัวอย่างหนังมาแล้วนะครับ นี่นะ ปรับความคมชัดได้นะครับเลือกความละเอียดหน้าจอได้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับเล่นผ่าน YouTube นะครับ
You can see spikes in the air. The outsiders ravage our lands in front of our eyes. Their cruelty to my people is all I've known.
ดูหนังมันแน่นอนนะครับเพราะว่าหน้าจอจอใหญ่นะฮะสิบนิ้วทัชสกรีนลื่นนะครับ
What's to become of our world?
หน้าจอเป็น คิว แอล อี ดี นี่นะฮะ อ่าโอเคนะครับดูพอของปากของคอไปแล้วนะครับขาดไม่ได้กับแผนที่นำทางนะครับกดนำทางมาใช้งานในส่วนของ Google Map ได้เลยนะฮะสามารถใช้งานในส่วนของคำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับแต่ที่ไมค์นะครับ อ่าใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปสนามบินสุวรรณภูมิ อ่านะครับนี่นะฮะ เรียบร้อยเลยนะครับสามารถใช้งานในส่วนของคำสั่งเสียงได้เลยนะครับ work เลยนอกจากนั้นยังแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับใช้แผนที่นำทางครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ ชมภาพยนตร์นะครับหรือเล่น YouTube นะครับแบ่งหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะจะตัดเป็นกล้องรอบคัน ทรี ดี นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองรอบคันนะครับแล้วก็จะเป็นมุมมองของด้านหลังแบบนี้นะครับนี่นะฮะ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์นะครับ กดตรงนี้นะครับเข้ามาในส่วนของตัวกล้องนะครับสามารถที่จะกดดูมุมกล้องได้เป็น front นะครับเป็นกล้องหน้า กดเป็นกล้องหลังได้นะครับกดดูบริเวณจุดอับนะครับบริเวณด้านหน้าซ้ายเวลาจอดเทียบฟุตบาทดูได้นะครับดูบริเวณล้อหน้าด้านขวาก็ดูได้นะครับหรือจะดูแบบ ยาวเลยนะครับทั้งซ้ายและขวานี่ฮะมีบอกด้านข้างตรงนี้จะมีเส้นบอกให้นะครับแล้วก็มีมุมมอง Bird Eye View ให้นะครับครบเลยนะครับนอกจากนั้นตัวนี้ ยังบันทึกได้ด้วยนะครับ record นะครับในส่วนของตัวกล้องนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย ตัวกล้องรอบคันเนี่ยจะ record อยู่ตลอดนะครับผม ก็มีในส่วนของการบันทึกได้ด้วยลง ยู เอส บี นะครับก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับกับตัวจอ Android ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็นตัว แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานอย่างมากนะครับ กดเข้ามาดูกล้องได้เลยแบบนี้นะฮะ ถือว่าเจ๋งมากๆเลย นี่นะครับ นี่ฮะสามารถกดดูได้นะครับ ในส่วนของ สอง ดี แล้วก็ สาม ดี นะครับ สามารถหมุนดูได้รอบแบบนี้นะครับ นี่คือพื้นที่จริงๆนะฮะคือเรากางผ้า calibrate นะฮะตัวกล้องก็จะเห็นตารางของผ้านะฮะรอบคันรถนะครับ ก็จะเป็นรถ Alphard แบบนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสี ตัวรถได้นะครับ ตั้งค่าได้นะครับ เลือกรุ่นรถได้ work มากๆครับกับกล้องรอบคัน ทรี ดี ใน